สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel
เออได้ฮอดแซมดีเอาเอา อีกจะใส่มันนั่งสั้น
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
บ่เพิ่นค่อยกินเท่าละหน่อยอันนี้ก็แม่น
อ้าว มื้อนี้
ค่อยกินเท่าละหน่อย
ชมบรรยากาศหน้าร้านยามมื้อแลงพี่น้อง
มันกิน มันน้ำกันนี่ละเออเอา
พยาธิเด้กินจะใส่มันน่ะ
ไปเนี่ยก็จะบ่ไปโซ่เขาหลายล่ะเอาขึ้นไปทั้งขางไว้กัน
ไม่ไรไม่ไร
มันจะอยู่ได้ดอกบ่ตาย
ห้าบาทบ่เฮ้ย
บ่ตายกันในขนมสามห่อนี่กับน้ำเต้าหู้
ยังไม่จมเหรอ
เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ทำสำหรับเพิ่นล่ะเพิ่นจะปลา
เขาขาดแต่ว่าคนละถุงคนละถุง
มัน
อะไร
โอ้ยความพี่เขาว่าถูกแล้ว
เฮ้ย
นั่งของว่อน
มันก็ปลาห้อนแล้ว
เอา แย่มาก
เอาเสียงฟังมาความยังดี
เอียน เอียน บ่ได้
หนังมันปลาก็ได้
มันบ่มีถุง
บ้านข้างหน้า
บ่ได้มาส่ง
บ่มี บ่มีถุงใหญ่ๆใส่อันของมาบ่
อีหลานไผ่ เอาซาเล้งมาส่ง
สั่น
ฮะ
ถุงใหญ่ๆแหม
อันเขาเจ้าว่าคอเบิดล่ะ
บาดนี้เพิ่นอยู่มานำคนเขาเขาก็เลยไปหาเขา
ที่จะใส่ของมัน
ก็เลยบอกว่าอ๋อมันกินเออฟันฟันอยู่ไหนฟันไม่
ของง่วงแบบไปใส่หมอตัวไว้
พ่อพ่อเขาได้กดให้พี่ดาว
โอ้ยเลยอ่ะ
บาดนี้เพิ่นเอาเสียงฟัง
ไม่ได้
ไปถอนใส่ เดี๋ยวไปไว้ทางไหนเนาะ ใส่ง่ายเพิ่น
ว่า
มันนี่เริ่มต้นเลยเริ่ม
เสียงเสียงใส่กับที่เรา
เอาหาเว้าเนาะ มันก็ทำเจียงเงินเจ้าของคือเงิน ของเจ้าของเนาะ
โอ้สนามน้อย
อันนี้เสียเราไปอันนี้มันยังไง
มันก็คือ
ได้ก่อน
มันก็คืออยู่นี่
สาม
ของ
ไงบางทีเจ๊แบบยุ่งอย่าง
อันนี้มันมา
มันง่ายๆ
เอาเหมือน
นี่นี่เอา
สู้รถแบบ ปัจจุบันอย่างมันเด็ก มันว่าบ่ได้ แต่ว่าคันแม่มันสิว่าอยู่
โอ้ยใหญ่หมด
มันหลาย พยายามเจ้าพวกข้าเจ้า
เอออีซูนี่คือ
ปล่อยหอย
เออ
ตลาดว่ากันบึ้งเต้าสิเจ็ดบ่ได้อันนี้ไม่
อันนี้พวก
มันจะเศร้าของกับจังเลยจังหลับจังเหนียว
อันอยู่ในถุงไง
ไอ้คนที่หลับ มัน
เราคือว่าเราหัวหัว
ในแม่หกคุณ ความของเรา ความ นี้เราปั่นเอาว่าเรา บ่ได้มันบ่ตกก็ยังลาบแบบลาบอยู่กินเฮาไปแมวมันขอสองเที่ยบ่ได้จักโตเนี่ย
บ่สองเที่ยล่ะ
บ่ได้จักโต
บ่อย
อ้วนอยู่ แม่
ที่รถไกลไปไหม การต่อย
ไปแล้ว
เรายังเห็นของดอก
เรา
เลยบ่ได้หานะ
โอ้ยไปนอนไงแย่งว่าไป
สองดอก
แล้วพี่จะมาอย่าไปเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ถือหลายเลยสูถือกูละห้าสิบบาทยัง
นี่ใส่ก่อนเดี๋ยว
จกมันไปสองเหรียญมันก็เลยเป็นสี่ร้อยซื้อว่าซั่นดอก
นั่นละเรื่องกัน
ให้เราดองจะกลุ่มยายังบ่ยาก็
เอาว่าว่าข่อยข่อยบอกไม่ได้หรอ รู้ว่าเงินไปค่าน้ำให้เพิ่นเด้อสิส่ง
เพราะนั่นน่ะ
ไปเดี๋ยวนี้ละหลาน
เอาไปดองมันเป็นหยัง
บอกฟัง
เป็นแก้กำลังปวดเอว
โอ
กูกำลังเฮ็ด้แนวกินอยู่นี่
ยแต่กูซื้อแม่นกระจายเสียนดอกเว้ย
สองเหรียญแล้วมันเป็นสองเป็นสี่
มันสี่
กูบอกกัน
ร้อย
ร้อย
เฮ้ยใจเสียน
ฮะ
เป็นสี่ร้อยเหรียญที่แรกมันสองร้อย
สี่ร้อย
แต่ว่า
สี่ร้อย
เจ็ดสิบ
มันดี
จะได้ทอนอยู่
บาท
ฟังรถ
ดอกคนละเห็นดี
รถกูบ่มีไฟหุง
เหรียญที่สองหันมันร้อยเก้าสิบแปดบาท
เฮ้ยแต่มันถึงกับพวกนี้นี่
แล้วสั่นเราอ่ะ
มึงอยู่ไสล่ะ
พวกนี้
ทั่วไปรถสี่ร้อยอย่างนี้
เพิ่นยังมีพยา
แต่ว่า
บาทแล้วสั่น
ทานน่ะ
เออนั่นแหละ
มึงอยังหนีไปซื้อ
นั่นล่ะ
แต่ว่าผู้ถือก็ถือเจ็ด
เวียนเถอะ
ข่อยบอก
แต่ว่าเขาหนีบ่ใส่
โอ้ย
อัน
ปวดแม่มึงเลย
บอกก็จะมาถอดหมอโลดไม่ต้องทาน
อ้าว
บอกก็จะมาถอดหมอเลย
มาคือมาบอกแบบนี้
แหง
มาขวานเปล่าคือมาแนวโคตรแม่โคตรหยังแท้
โอ้กูใจให้นะ ชื่อประตูจักกันโตแน่แหละ
ถามซื้อ ถามซื้อรถ
กลับไป เอา
อยากวางก็เสียอีก
กูจกออกคนนึง
เอามาแล้วเห็นเลอะๆเละๆไปเลยที่
ตัวละสิบบาทเด้อ
บ่มีหรอกตัวละสิบบาท
นี่ยัง
ตัวละสิบสามบาท
เออเอาตัวเดียว
เรามาปวดถอดหมอเลยปิดไป
เอาเข่งนี่หมด
ให้ให้ให้แต่เฉพาะคนเดียวนี่เด้อ
เลย สำหรับข่อยนี่
ตัวละห้าสิบบาทนึงแต่ละคนสองผัวเมียต้องเอาคนละร้อย
บอกเลยดีเลยบอกเลย
ห้าบาทนึง
มันมันบ่มีเงิน
มันก็บ่แพงเพิ่งเฮ็ดไปสองเหรียญซื้อว่าซั่นดอก
โอ้ย ผัวทั้งเมียนะอ่านเจ็บแล้วกู
ต้องเดือดเลย
มันสองเหรียญแล้ว
เอาตัวเดียวเท่านั้นแหละ
โอเคโอเค
เงี้ยเล่ารถอีกเป็น
ได้ค่ะได้ได้
ข่อยบ่พร้อมพึ่งพร้อมที่ กูมาขอก็ขอดูแล้วก็นำคาญ
ได้
ขอมีหน้าที่ใจกับเข้าใจ รับผิดชอบนะ ขอรับเงินมากมึงให้ไอ้นั่งไปมาตีพันมาแจกไอ้นั่งเลยวันหลังก็ไม่ได้รับเอาเงี้ยซ้ำ
หวยจะซื้อมาแห้งไรแม่ห้าม
กูจะปากแห้งเลยกูเหลียไม่กูยืมเนี่ยแต่แต่
ต่ำ
เอาให้ไอ้นั่งวันหลอกกัน
แต่ในบ้านกูใน
ได้เงินมา
ในบ้านกูยังสิโสยืมอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่
ได้เงินนี่มากอัน มากของแวะหาไอ้นั่งเลยแล้ว
โอ้ย
ยังได้กี่ได้ใส่กระเป๋าบ่ได้
อันนั้นอันนั้นเท่าไหร่เลย
เอาไป
กำนันผู้ใหญ่บ้าน